สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าบอคอแตก by
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าบอคอแตก by นิกกับ
นิกกับจ๋า
นิกกับจ๋าค่ะ
จ๋า
บอยแล้วก็บอสครับเย
เย้้
วันนี้นะคะ เออ NadaoBangkok มีซีรีส์ใหม่ ชื่อว่าซีรีส์
ครับ
กักตัว Stories ค่ะ เป็นโปรเจกต์ในช่วงกักตัวก็คือนักแสดงทุกคนเนี่ยถ่ายกันเองที่บ้านของแต่ละคนมีนัก
ใช่
อืม
แสดงสิบกว่าคนน่ะ
เยอะมากมีน้อง
สำหรับโปรเจกต์นี้
มีน้องตัว มีท็อปแท็บ มีเบล มีฝน เยอะมาก
แพรวาเจเลอร์
ใช่
หลายคนเลย อืม
ซึ่งตอนแรกที่เขามาฉายอะก็คือเป็นน้องโอบนิธิกับใครไม่รู้
อืม
ไม่แน่ใจ
อืม อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเรื่องแรก
ก็คือวันที่แปดวันนี้
ชื่อชื่อตอนว่าอะไรนะ
ประสบการณ์เสียวจากทางบ้านค่ะว้ายแล้วถ่ายเองมันจะเป็นแนวไหนแล้วก็คือไม่รู้เลย
ว้าว ใช่อยากรู้ว่าเขาว่าแล้ว NadaoBangkok ไม่เคยทำให้เราแบบอันนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
ป่ะ
แล้วโปรเจกต์เนี้ยใช้ผู้กำกับประมาณแบบหกเจ็ดคนอะ
นะ
เออ ก็คือไม่ธรรมดาเจ็ดแปดคนอะไรอย่างงี้เออปะไปดู
ยังไงอะ
ฉันต้องดูเลยแล้วล่ะเพราะนี้ไม่รู้เรื่องเลยไง
กันเลยดีกว่า ไม่ละปะ
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของหนึ่งนะครับผม วันนี้หนึ่งเนี่ยจะพาทุกคนมา room tour คอนโดใหม่ของหนึ่งเองอ่าคือต้องเล่าก่อนนะครับว่าหนึ่งเนี่ยจะต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันครับผม มองไปอ่ะทุกคนลองคิดดูนะ ว่าถ้าตอนเช้าเนี่ยเราตื่นขึ้นมาใช่ปะเรา drip กาแฟทำกับข้าว แล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยเนี่ยโอ้โหแค่
อืม
อันนี้
นี้ก็คิดแล้วก็
จิบ
นี่
ฟินแล้ว
เหมือน
ว่าเนี่ย
กาแฟทำกับข้าว
ค่ะทุกคน
เหมือนชีวิตของบอสเอ็กเจอร์นี่เลยครับ
ที่หนึ่งเหงาไหมคะ
เออ
โอ้โหคำถามนี้ ระวังโดนผีหลอกนะคะเฮียอะไรวะ
อืมเปิดตัวแบบนี้
เอา เอางี้เลยเหรอ
Day one
เหมือนหนังเรื่อง Search จำได้ปะหนังที่ฝรั่งแบบ
เจออะไรบ้างปะ มึงจะให้กูเจออะไร
มีแต่จออะ
มี
เออ
จอคอม
ก็แบบว่า
มันก็เป็นการเล่าเรื่องอย่างหนึ่งเนาะ
ผีไงมึง
เออ
ผีหน้ามึงอ่ะ เอ้า
นี่ comedy
ใครจะไปรู้วะ ก็มึงซื้อคอนโดต่อคนอื่นอะเนี่ยสีกำแพงมึงเนี่ยเพิ่งทาใหม่ใช่ปะ เอ้า
ก็ได้บรรยากาศอยู่นะ
ไปบนเตียงว่ะ
<laughs>
คืออะไรกลัวผีอย่างเงี้ยเหรอ
กลัวผี
คือมันต้องเอากล่องมาวางไม่ให้ผีมานอนได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้
เป็นเคล็ด
มันเป็นความเชื่อ
ยอ๋อเป็นความเชื่อเหรอ
ใช่เวลาที่ไปลงนอนโรงแรมแล้วเตียงว่างอะห้ามให้มีให้มีเตียงว่าง
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งจากน้องเอมมี่สวัสดีครับ น้องเอมมี่เอ่อน้องเอมมี่ไม่เอานะ ไม่เล่นแบบนี้นะ ไม่ตลกเลยนะเอ่อขออนุญาตบล็อกนะครับผมใครเป็นคนหนึ่งขออนุญาตบล็อกครับ
ขออนุญาตบอก หาตรงนี้
บล็อกไว้แล้วกลับมาได้ไงวะ น้องครับคือ พอดีพี่แบบมืออ่ะพี่อาจจะกดแบบไปโดนปุ่มบล็อกอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าน้องคงจะไม่โกรธกันนะครับ
แต่เมื่อกี้เป็นคน
ขอโทษ
เฮ้ย
พูดเองวะ
นะ
เมื่อกี้บอกขออนุญาตบล็อก มีความเล่นธรรมชาติดีเนาะ
อืม
เออ
ดูเรียวดีอะ
เรียวดิ
หนูจะอยู่ห้องพี่ตลอดไป
อุ้ย หนูจะอยู่ห้องพี่ตลอดไปคืออะไร
เฮ้ยเฮีย
อีเหี้ยตกใจ
อี
โอ๊ย
โอ้ อะไรเนี่ย ก็มีคนดูไลฟ์กู แล้วเขาบอกว่าเขาเคยอยู่ห้องกู
เฮีย
แล้วผีเล่น
มึงทำไงวะ
เล่นออนไลน์อย่างเงี้ยได้ด้วย
หรือว่า เห็นสภาพมึงแบบนี้แล้วถ้ามึงไม่ไหวมึงกลับบ้านเถอะเอาจริงเฮ้ย มึงกูรู้ละ กูมีวิธีมึงฟังกูนะ
อืม
มึงไปนิมนต์พระมาจำวัดที่ห้องมึงเลย เออแล้วถ้ามึงกลัวโควิดนะมึงนอน ห่างกันสองเมตรไม่ติดแน่นอนแล้วถ้าพระจะสวดเอาตาลปัตรบังหน้าอย่างนี้เรียบร้อยจีเนียสผีไปแน่นอน
ห่างกันสองเมตร
จริง
มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย ฮะ มึงคิดแล้วจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง นี่ นี่มึงไปสั่งพระเครื่องออนไลน์เปล่าวะ
อันนี้คือวันที่สามแล้วใช่ไหม
อืม
เขาส่งมาว่า พี่คิดว่าพระทำอะไรหนูได้เหรอคะ เฮีย
ที่กูไม่อยากพูดอย่างนี้นะเว้ยแต่ แต่กูว่าเขาอยู่ข้างๆมึงว่ะตอนเนี้ย
อยากตีอ่ะ
นี่ก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย
ไม่ใช่มั้ง
มึงก็คุยกับแม่งไปเลยเว้ยท้าผีแม่งไปเลยว่าเนี่ยห้องมึงเงินมึงมึงก็จ่ายเองแม่งไม่มีสิทธิ์มาอยู่ด้วยซ้ำ ถ้ามึงอยู่มึงจะจ่ายตังค์ไหมล่ะไอ้เหี้ยมึงท้ามันไปเลยมึงกล้าเปล่า
น้องครับ
comedy แหละ
รู้ไหมว่าน้องต้องการอะไรอ่ะ
อืม กลัวใช่
คือถ้าน้องได้ยินเสียงพี่อ่ะ
ขอเสียงหน่อย น้องขอเสียงหน่อย เฮีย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 
เสียงมาจริง
อืม
เสียงพ่อมึงดิ กูจะนอน
โอ๊ย
ไหนมึงบอกมึงไม่เคยดูไลฟ์กูไง
ก็ไม่เคยไงเฮียกูจะดูทำไมวะ เสลอชิบหาย
มันหลุดพูดออกมาเมื่อกี้
อืม
แล้วมึงรู้ได้ไง ว่าน้องเขาชื่อเอมมี่ มึงเป็นคนแกล้งกูใช่ปะ
กู กูจะแกล้งมึงทำไมวะเฮีย
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าน้องเขาชื่อเอมมี่ หนึ่งด้วยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้มันสัสๆแน่นอนครับผม
เขาก็มีวิธีการ
นาทีนี้เนี่ยต้องให้เขาจริงๆครับผม
tie-in แบบสินค้าได้แบบ
มา
เออ
ขนาดเขาถ่ายหนังแค่แบบในบ้านอ่ะ
กูจะยิงแม่งให้กระเจิงเลย
เออ
ยัง tie-in ได้อ่ะ
เพราะช่วงนี้เขากำลังโปรโมทเกมอันนี้ใช่ปะเห็นหลายคนเลย
Free Fire อ่ะ เออ
เฮียกว่ามึงจะรับหายไปไหนมาเนี่ย
อะไรอีกอะ ทำไมเราขำดำอะ
แกล้งกันไปแกล้งกันมาแน่เลย
ผมกลัวแล้ว อย่าทำอะไรผมเลยนะ
ใช่ไหม
เชี่ย ทุกคืนเลยเหรอวะ มึงคิดว่ามึงจะแกล้งกูได้เหรอ เฮียไม่เนียนว่ะ เลิกเล่นได้แล้ว ไม่เนียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังอีก ยังอีก
เฮ้ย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 
หนึ่งมึงฟังกูนะแน่จริงมึงยกมือขึ้นมาสองมือแบบนี้ยกมือขึ้นมา น่ะเห็นปะ กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมึงหลอกกูไม่ได้หรอก โอ้หันมาใหม่นะน้อง
เออมึงเชื่อกูยังไง
เท้ามึงอะสองข้างเลยยกขึ้นมา น่ะ อ่ะนะนะนะทำมันนิ่งแล้วมันนิ่งอ่ะคิดคิดทำอะไรต่อดีวะชิบหายแล้วกูโดนจับได้แล้วโอ้ยกูโดนน้องกูจับได้แล้วทำยังไงต่อดีวะโอ้ย
เกลียด
ไอ้สอง ช่วยกูด้วย
กูรู้น่ะ มึงอย่ามา
คือมันแกล้งใช่ปะ
ทำไมกูขำวะ
เออทำไมขำอะ
โหลครับ
ฮัลโหลครับสองพี่เป็นเพื่อนหนึ่งนะ ไอ้สองติดต่อมันได้มั่งเปล่าวะพี่ติดต่อไม่ได้เลยพอดีจะเอาของไปฝากให้มันหน่อย
มันก็อยู่คอนโดมันนะพี่พี่ลองไปยังเนี่ย
พี่อยู่หน้าห้องมันที่คอนโดเนี่ย พี่เคาะมาเป็นชั่วโมงแล้ว ยังไม่เปิดเลย ถ้า เอางี้อย่างนี้ถ้าสองติดต่อได้บอกมันนะว่าพี่ฝากของไว้หน้าประตู
พี่เคาะมันห้องมาแล้วเหรอ
อีเด็กคนนี้มันโตขึ้นมากเลยเนาะ
แสดงดีแล้วเนี่ย
พี่มึงต้องตาย เฮ้ยเหี้ยมึง มึงเลิกส่งมัน หนึ่ง ไอ้หนึ่ง หนึ่งมึงได้ยินกูปะเนี่ยหนึ่ง ไอ้เหี้ยหนึ่งฟังกูดิหนึ่งตอบกูมึงอย่าแกล้งกูได้ไหมอะ
กูไม่ใช่หนึ่ง กูจะเอาห้องกูคืน พวกมึงลบหลู่กูโดยเฉพาะมึง มึงเอาเรื่องห้องกูมาล้อเล่น กูอยากได้ชีวิตคนนี้
ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งมึงอย่าโดดลงไปนะเว้ยไอ้ หนึ่ง มึงอย่าแกล้งกูอย่างนี้ดิวะไอ้สัตว์หนึ่งมึงยังตื่นอยู่ปะหนึ่ง มึงตอบกูดิ
นอนอยู่เหรอ
ไอ้หนึ่ง เฮ้ย หนึ่ง
เฮ้ยอย่าทำอะไรผม
ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
ซีนของโอบกล้องมืดไปอ่ะ
ใครเพื่อน
อืมอันเนี้ยมืด
หนึ่งหนึ่งมึงฟังกูก่อนหนึ่งไอ้ผีเหี้ยปล่อยที่กูหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยกูกูขอโทษหนึ่งกูขอโทษหนึ่งกูขอโทษจริงๆกูกูรักมึงมากนะเว้ยแต่ว่าที่กูแกล้งมึงอ่ะที่น้องเอมมี่อ่ะเพราะว่าไอ้เหี้ยกูหมั่นไส้มึงเฉยๆที่มึงได้อยู่คอนโดคนเดียวที่มึงมีคนชอบเยอะๆอ่ะไอ้เหี้ยกูขอโทษไอ้สัตว์กูรักมึงนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงตื่นมาคุยกับกูก่อนไอ้สัตว์ หนึ่งไอ้เหี้ยผีเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ผีเหี้ยมึงปล่อยพี่กู
ท้าผี
แกว่าใช่ไหม แกว่าใช่ไหม
หนึ่งกลับมาก่อน
แกล้งกันไปแกล้งกันมา
คิดว่าแกล้ง เราชอบ acting น้องนะ
เอออีน้องเล่นเต็ม อีเลว
บอกเลยว่ามันแกล้งอ่ะ
แต่แกล้งกันไปแกล้งกันมาสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวเจอนะ
เดี๋ยวเจอจริงเงี้ยเหรอ
กูเพิ่งรู้เนี่ยว่ามึงรักกูอ่ะ
ใช่อ่ะ
โอ้ยใจหายไปแล้วเนี่ย
นี่วันที่เท่าไหร่หรอ
ห้าปะประมาณห้า
ไม่ใช่หกแล้ว
เหรอ
เป็นไงล่ะมึงโดนเอาคืนโทษฐานอำกูเรื่องน้องเอมมี่
ร้องไห้
ร้องไห้เลย
กระจอกว่ะไม่เก่งจริงนี่ว่ะ มึงคอยดูนะเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยกูจะอัพคลิปมึงร้องไห้อะลง channel กูและตั้งชื่อคลิปว่าคลิปพี่หนึ่งแกล้งอำน้องชายจนร้องไห้สติแตกรีบดูก่อนโดนลบนะครับรับรองว่ายอดไลค์มึงเนี่ยพุ่งกระฉูดชัวร์
ไอ้เหี้ยกูสาธุเหอะกูขอจริงจังเลยเนี่ยกูขอให้ห้องมึงนะมีผีจริงๆแล้วเดี๋ยวกูจะไม่ช่วยมึงเลยนะเว้ยแล้วกูจะเอาป๊อปคอร์นมานั่งแดกดูตอนที่มึงโดนผีหลอกไอ้เหี้ย
เออ โอ้ โอ้ยน่ากลัวจังเลยครับอยากโดนผีหลอกไหนไหนไหนอยากให้ผีมาจังเลยผีที่ไหนก็ได้ตอนนี้มาเหอะครับกลัวเหลือเกิน
มึงมึงมึงผ้าห่ม
ผ้าห่มผ้าห่มดุกดิก ผ้าห่ม
เป็นไรกันเป็นไรกัน
หนึ่ง
หนึ่งเออยังไง
ข้างหลังมึงอะ
ข้างหลังกูอีกแล้วอู้มามุกเดิมเลยอ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนไหนข้างหลังกูมีอะไร
อืมเห็นไหม
อืมจบไปแล้วนะคะ
ก็คือเราอ่ะไม่รู้เลยว่ามันเป็นหนังสั้นเว้ยคือเราก็คิดว่าแบบ เป็นซีรีส์ตอนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ
ก็คือมันเป็นตอนสั้นๆของแต่ละคนมันมีหลายคนแบบ
อืม
อืม
นักแสดงเยอะมาก จริงๆก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะเพราะว่า
เราเราคิดว่ามันค่อนข้างถ่ายทำลำบากอ่ะ
ใช
อืม
่
อืม
เพราะว่าน้องน้องต้องแบบว่าน้องนักแสดงต้องตั้งกล้องเอง acting เองเล่นเองเออเองอยู่คนเดียว
มันคือการถ่ายแบบ ตั้งกล้อง ใช่ ใช่
คือจริงๆอาจจะไม่ได้คุยกันจริงๆไงนึกออก
ใช่
ใช่แล้วว่าน้องเซลฟี่แล้วก็แบบว่าต่อบทในใจอ่ะคือไม่ได้ไม่ได้ต่อบทกันจริงๆ
ป่ะอืม ฉันว่ามันยากอยู่นะ
ใช่
พูดจริงๆก็คือยากนะ
เออ คือยาก
ยากมันคือเป็นจริงๆแล้วมันเป็นความท้าทายนะในการทำอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ
เราว่านาดาวก็ ก็รู้สึกแบบอยากท้าทายตัวเองที่จะทำอะไรในช่วง
ใช่
อืม
เนี้ย มันเป็นช่วงที่แบบกักตัว
อืม
แล้วมันทำอะไรไม่ได้ไงอืม
อะแล้วจะทำอะไรดี แล้วว่ามันก็เป็นความท้าทายแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีก็คือมันเป็นการถ่ายทำที่แบบแตกต่างไปเลยไม่มีใครเคยทำ
ใช่ อันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องแรกที่ทำเหมือน
อืม
เหมือนไลฟ์สดเนอะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นการแสดงสดผ่านจอคอมอ่ะซึ่งฝรั่งอ่ะเขาทำมาหลายเรื่องแล้ว
เออ
อืม
อย่างเช่นเรื่อง
อืม
Unfriend หรือเรื่องที่เป็นหนังสยองขวัญเคยดูใช่ไหม
อืมเคยดูเคยดู
แล้วก็จะมีเรื่องแบบ Search ที่เหมือนแบบ ลูกสาวหายตามหาลูกสาวว่าผ่านผ่านคอมพิวเตอร์อ่ะคือ
อืม
อืม
ฉายจากคอมพิวเตอร์เลยนะไม่ได้มีแบบว่ามีซีนข้างนอกเลยอ่ะ
อืมอืม
แต่อันเนี้ยคือเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่เริ่มทำ ก็
อืม
อืม
ถือว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะดูแบบแปลกแหวกแนวดี
อืม ใช่แต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นการกำกับที่แบบทุกคนไม่ได้มาเจอหน้ากันเลยต่างคนต่าง
ใช่
อืม
อยู่บ้านถ่ายทำของตัวเองผู้กำกับก็คืออยู่บ้านตัวเองนักแสดงอยู่อยู่บ้านตัวเองตั้งกล้องถ่ายเองก็คืออาจจะมีการสื่อสารกับผู้กำกับแบบ
อืม
ทีหลังหรืออะไรแบบเนี้ยหรือ่ก่อนการแสดงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่า
ใช
เออมันก็เป็นอะไรที่ที่แปลกใหม่ดีแล้วตัวนักจริงๆอยากจะจะชมตัวนักแสดงแล้วว่าเขาแสดงดีนะ
อืม
อืม
ใช่เพราะว่าต้องเล่นให้ใหญ่มากกว่าเดิมอีกเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะทำมาเท่า
อืม อืม
ใช
ไหร่ด้วย
่
มันไม่ได้เล่นโดยการที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อืม ก
อืม
เนื้อเรื่อ็งโดยรวมจริงๆเนื้อเรื่องก็น่าติดตามอยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ว่า
มะ ใช่
นี่ก็แอบรู้สึกว่าเดาทางออกตั้งแต่
อืม
เออเออรู้สึกว่าเดาเดาทางออกเหมือนกันก็เลยยังยังอาจจะยังไม่ได้ตื่นเต้นเท่าออกเป็นแนว
ต้นไง เออ อืม
comedy มากกว่าตอนนี้
มันเออใช่กลายเป็นขำไปละ
เป็นหนังตลกมีแล้วมีมีคอมเมนต์หลายๆคนที่ก็บอกว่าอุ๊ยตลกจังอะไร
อืม อืมใช่มันจะกลายเป็นกลายเป็นขำไงใช่แต่ก็เข้าใจแหละว่าจริงๆหนังอ่ะ
เออ
สุดท้ายเข้าใจว่าสองคนเนี้ยมันแกล้งกันแล้วเดี๋ยวจะต้องเจอเจอผีแน่ๆตอนเนี้ยไม่ได้
อืม เจอของจริงซึ่งก็เจอตอนสุดท้ายใช่
เออ
ใช่ซึ่งไม่ได้สนใจในเรื่องทั้งหมดแล้วนะตอนนี้สนใจว่าแล้วยังไงต่ออะ
ไหม อืม
ก็คือไม่ได้เล่าต่อ
เออ
เออ
หนังมันตัดจบตึ้ง
เออ
อาจจะเป็นแค่เรื่องแรกหรือเปล่า
อืม อันนี้เป็นแค่เรื่องแรกก็
อืม
อาจจะแบบแค่ให้มันแบบซอฟต์ๆก่อน
คือจบแค่นี้ เออ
อะไรเงี้ยแล้วอาจเรื่องราวอาจจะเข้มข้นมากขึ้นในตอนต่อๆไป
อืม เราแต่เราคิดว่าเรื่องที่สองเรื่องที่สามก็คือเปลี่ยนนักแสดง
อืม
น่าจะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องอื่น
เออ
เรื่องเรื่อง
แล้ว
เรื่องอื่นเลย
ใหม่ไปเลย
อืม
เออ
อืม
อาจจะมีทั้ง
ใช่
romantic comedy คือมีครบปะคิดว่าน่า
อืมก็
อืม
จะแบบ
อาจจะใช่
อันนี้ออกมาแนวแบบเอออะไรนะ horror comedy ไปแล้ว
เออ
อันนี้
เออใช่
ใช่ใช่
horror comedy ไปแล้ว
อืม
อันอีกอันนึงก็อาจจะเป็น romantic comedy อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะใช่
ก็จะเปลี่ยนไป
อืม
ก็ถือว่าทำให้เราแบบอยากติดตามอยู่นะว่าแบบเรื่องต่อไป
ใช่
อืม
มันจะเป็นอะไรแล้วจะถ่ายทำอะไรกันยังไง
อืม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เออชอบการ tie-in สินค้าคือช่วงเนี้ยเราเราเข้าใจนะ
เออ
Free Fire แบบ พับจี อะมันสินค้ามันเข้าแล้วมันมีการ insert ที่ดีมาก
อืม
เออมันไม่น่าเกลียดนะ
ดูเนียนดูเนียน
มันไม่ได้น่าเกลียด
ก็
เออ
อืม
เข้ากับสถานการณ์จริงมันสมเหตุสมผลกับเรื่อง
ใช่
เออ
อืม
ใช่เพราะว่าขอว่าคนที่ว่างๆอ่ะช่วงนี้ก็คงเล่นเกมแหละจริงๆแล้ว
อืม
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 ถ้าไม่ใช่พวกเรา พวกเราไม่ได้เล่นเกมพวกเราทำอะไร
เราร้องเพลง
กินแล้วก็ร้องเพลงครับถ้าเกิดว่าตาม story กันก็คือเห็นอยู่แค่สองเรื่องเนี้ยตอนเนี้ย
จริง
สงสารนะโอเคก็
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเราก็จะทำคลิปเอ่อ reaction ของกักตัว Story เนี่ยไปเรื่อยๆเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันได้ค่ะใต้วิดีโอ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ค่ะ